จีนนำเข้า Evusheld ยาต้านโควิด สิบเก้า ครั้งแรก ยาสำหรับป้องกันการติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพียงชนิดเดียวที่ได้รับการอนุมัติในสหรัฐ สหราชอาณาจักร สหภาพยุโรป ได้เดินทางมาถึงมณฑลไหหลำของจีนแล้วนะคะ ยาตัวนี้ชื่อว่า Evusheld พัฒนาขึ้นโดย แอสตราเซเนกา เป็นยาป้องกันเชื้อโควิด สิบเก้า ตัวแรกที่จีนนำเข้ามาใช้ในประเทศ เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการป้องกันการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในผู้ที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่อง หรือมีภูมิคุ้มกันต่ำ โดยมีอายุ สิบสอง ปีขึ้นไป และมีน้ำหนักตัว สี่สิบ กิโลกรัมขึ้นไปค่ะ เทียบได้กับการฉีดแอนติบอดีเข้าสู่ร่างกายมนุษย์โดยตรง แม้ว่าจะยังไม่ได้วางจำหน่ายทั่วไปในประเทศจีนนะคะ แต่ว่าสามารถรับยาตัวนี้ได้ในเขตนำร่องการท่องเที่ยวเชิงการแพทย์นานาชาติปั๋วอ่าวในไหหลำค่ะ โดยยาตัวนี้จะต้องฉีดเข้าร่างกาย สอง เข็มในคราวเดียวกัน โดยมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย หยวน หรือประมาณ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสิบเก้า บาทค่ะ โดยขณะนี้ได้เริ่มฉีดยาดังกล่าวให้กับผู้จองล่วงหน้ากลุ่มแรกแล้วค่ะ